ไหนบ้างครับไอ้ใจโอทูไป
ก็ดีครับเปลือกนิ่ม
ครับ
กรีดง่ายครับน้ำหนักเพิ่ม
ครับ น้ำหนักเพิ่มนี่เนาะอ๋อเป็นไรคือ
ครับ
อันนี้กี่มีดไอ้ผมถามหกมีดดูยาหกมีดแต่ก่อนเคยได้อีกก่อนครับ
หกมีดครับ มาได้ครับ
แต่ก่อนบ่เคยได้อีเนาะ ความแตกต่างจากที่ว่าบ่เคยใจกับใจมันเป็นไงครับนี่
มันมันจะดีกว่าครับเปลือกนิ่มแล้วน้ำหนักเพิ่มครับ
น้ำหนักเพิ่มเนาะครับเอ่อตึงสวนนี่มีตึงหมดกี่ต้นครับพี่ตึงตึงสวนของพี่เนี่ย
ครับ ครับมันก็มีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยต้นแล้วก็ที่ว่าบ่เคยใจโอทูเอเวอเรสต์ไปขายได้กี่โลครับ
ตอนตอนนั้นมันจะได้ประมาณสักสามร้อย
สามร้อยโล แล้วก็ตอนที่ใจโอทูมาเหรอ
ตอนนี้เพิ่มแล้วครับเป็นสี่ร้อยปลายแล้วครับ
สี่ร้อยปลายอ๋อคือน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ ก็ มันมันตอบโจทย์ได้ดีครับพี่
ดีครับ
แล้วก็ดินดิน
แรกๆใจอาจจะบ่นั่นแต่ครับพอซ้ำปีสองจะดี
โอเคครับนี่ครับ อันนี้คือเกษตรกรที่เพิ่นใจเองเพื่อจะฮู้นะครับเนาะ ครับถ้าว่าดินดินดินดีครับพี่
ดีอยู่ครับ
ครับดินดินก็ดีหน้าก็นิ่มกรีดง่ายน้ำหนักเพิ่มนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือไอ้เพิ่นใจมาสองปีละเดี๋ยวถ้าผมได้มีโอกาสผมจะเข้ามารีวิวแถมนะครับพี่ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ